ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความต้องการที่ไม่สิ้นสุด เรามักถูกสอนให้ต้องการมากขึ้น ให้มองหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเสมอ แต่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า การที่เราไล่ตามสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลา มันทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงหรือเปล่า จริงๆแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีสิ่งของหรือสถานะทางสังคมที่สูงส่ง แต่อยู่ที่การรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ความพอใจนี้เป็นบ่อเกิดของความสงบภายใน และเป็นรากฐานของชีวิตที่มีความสุข 1. การพอใจในสิ่งที่มี เส้นทางสู่ความสุขที่ยั่งยืน การพอใจในสิ่งที่เรามีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่จะพยายาม เพราะเมื่อเราพอใจในสิ่งที่มี เราจะไม่รู้สึกว่าเราขาดอะไร ไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่ไม่จำเป็น และเราจะพบว่า ความสุขจริงๆไม่ได้อยู่ที่การมีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เรามี ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกพอใจ คุณอาจจะนั่งอยู่ในบ้านที่อบอุ่น กินอาหารอร่อยๆ หรือได้พูดคุยกับเพื่อนที่คุณรัก ช่วงเวลาเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไป หากเรามัวแต่มองหาสิ่งที่เรายังไม่มี 2. การเปรียบเทียบ ศัตรูของความพอใจ บ่อยครั้งที่เราสูญเสียความสุขเพราะการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เมื่อเราเห็นคนอื่นมีมากกว่าเรา หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรายังทำไม่ได้ เราอาจรู้สึกว่าตัวเองได้ค่า แต่การเปรียบเทียบแบบนี้ทำให้เราห่างไกลจากความสุขที่แท้จริง การพอใจในสิ่งที่ตนมีคือการมองดูความสำเร็จของตนเอง และรู้จักชื่นชมในสิ่งที่เราทำได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง มีจังหวะและเวลาที่แตกต่างกัน การที่เราไม่สามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ในขณะนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งหรือไม่สำเร็จ สิ่งสำคัญคือการรู้จักมองหาความสุขในสิ่งที่เรามี และไม่ให้การเปรียบเทียบทำลายความสงบในใจของเรา 3. การขอบคุณในชีวิตประจำวัน คือกุญแจสู่ความพอใจ การขอบคุณเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราพอใจในสิ่งที่มี เมื่อเราขอบคุณในสิ่งที่เราได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใด เราจะรู้สึกถึงความสุขที่มาจากภายใน การขอบคุณในทุกๆวัน ช่วยให้เรารู้จักมองโลกในแง่ดี และทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เริ่มต้นด้วยการขอบคุณในสิ่งเล็กๆ เช่นการขอบคุณที่มีอาหารอร่อยกิน ขอบคุณที่มีที่นอนนุ่มๆให้เราพักผ่อน ขอบคุณที่มีคนรักที่คอยอยู่เคียงข้างเรา หรือขอบคุณที่เรามีสุขภาพดี การขอบคุณเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย และช่วยให้เราพอใจในสิ่งที่เรามี 4. การสร้างความพอใจในทุกช่วงเวลา การพอใจในสิ่งที่มีไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนา หรือไม่มุ่งหวังสิ่งที่ดีกว่า แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ยากลำบาก การรู้จักพอใจในสิ่งที่มีจะช่วยให้เรารับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่เราทำได้คือการมีความสุขในวันนี้ การพอใจในสิ่งที่มีจะทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุข ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาใดก็ตาม สรุปแล้วความสุขที่แท้จริงมาจากการพอใจในสิ่งที่ตนมี เมื่อเรามองไปรอบๆตัวเรา ลองถามตัวเองว่า เราได้ขอบคุณสิ่งที่เรามีหรือยัง เราได้เห็นความสุขในสิ่งเล็กๆที่มีอยู่แล้วหรือไม่ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี การมีความสุขกับปัจจุบัน จะทำให้เรามีชีวิตที่สงบและมีความสุขที่ยั่งยืน ดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใด ขอให้เรารู้จักพอใจในสิ่งที่เรามี รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆ และมองหาความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิต เพราะบางครั้งคำตอบของความสุขก็อาจอยู่ใกล้ๆตัวเรามากกว่าที่เราคิด ในท้ายที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีทุกอย่างที่เราฝันถึง แต่มาจากการรู้จักพอใจ และขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพราะบางครั้ง ความสุขที่เราตามหา อาจอยู่ใกล้แค่ใจที่รู้จักพอ และมีความสุขในทุกช่วงเวลาของชีวิตเราเอง